ตายละบ่าวโลดไปพูดละ สวัสดีเจ้าใหม่สุงคาพี่โอเดตอยู่ข้างวัดปากกวย หรืออ่าแถวสารปีนะเจ้า อยากรู้ว่ามาอย่างที่นี่ต้องมาความงามเนี่ย
ปะก๊วยตำบลหยังเจ้า ปี้มันมีหลายปะก๊วย
ท่าวังตาลค่ะอยู่ในเขตท่าวังตาลนะเจ้าอยู่ร้านหนึ่งสามเก้าเลอเนลมันต้องมาถามมันอย่าง
เจ้า
nail แปลว่าเล็บนะเจ้า nail แปลว่าเล็บ แต่ว่าร้านนี้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นปากคิ้วทุกอย่างนะความสวย แต่ข้าเจ้าขออนุญาตปิดเล็บไปก่อนเนอะเพราะเล็บข้าเจ้าบางงามไม่ได้จะมาญาเล็บนะเจ้าปะคัดปากันไปในร้านแล้วกันนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเข้ามาในร้านแล้วนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเราจะว่าอย่างไรกัน มาดูนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า อันนี้พนักงานว่าเจ้าของร้าน
พนักงานอุ้ยเจ้าของร้านค่ะ
เป็นตึงเจ้าของร้านกันนะเฮาบอกอู้อย่างนักละ เพราะว่ารีวิวก็จะใกล้คนจะมาดูนะเจ้าสถานความงามแห่งนี้ชื่อหนึ่งสามเก้าเลอเนล
ค่ะ
เจ้าอยู่แถวไหน
ท่าวังตาลค่ะ
หิมวัดอย่างเหรอปะกวยเนาะปัก
ป่ากล้วย
GPS มาที่วัดปะกวยต้าวังตาลนะเจ้า
วัดชัยมงคลป่ากล้วย
วัดชัยมงคลปะกวยเนาะเอาอีละกันบอกอู้พร่ำทำเพลงนะที่ร้านทำอะไรบ้างคะ
มีหลักๆอะคือทำเล็บ
นี่ร้อนเนี่ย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 เล็บนี่เล็บเจียวเล็บใส่บริกกิ๊กก๊อกใส่ทุกอย่างทำเล็บนะเจ้า
ค่ะทำเล็บเนาะ
แล้วก็
ลิปติ้งขนตาลิปติ้งขนคิ้ว
อาทำเกี่ยวกับคิ้ว
ค่ะฝังสีคิ้วฝังสีปาก
ฝั่งสีคิ้ว ฝั่งสีปาก
ค่ะหลักๆประมาณนี้ค่ะ
หลักๆเนาะ เอาอีเล็บปากคิ้วขนตา อยากงามขึ้นมาที่หนึ่งสามเก้าเลอเนลนะเจ้าเดี๋ยวพี่โอเดตจะไปทำเล็บนะเจ้ารอสักกำเดียวกันละกันแล้วเรามาดูเล็บว่าพี่โอเดตเล็บจะงามก่อน มาใจแล้วเล็บเนี่ยเราจะต้องพักก่อน
จริงๆแล้วว่าถ้าถ้าทำจากที่อื่นอะเป็นยังไงหมูแต่ว่าถ้าร้านพี่อะก็คือส่วนมากลูกค้าจะบ่ค่อยได้พักเพราะว่าทำแล้วอะเล็บมันจะบ่ค่อยบางเพราะที่ร้านใช้ผลิตภัณฑ์ของคลินิกมันก็คือมันจะบำรุงไปในตัวแล้วทีนี้
นับใจหัวใจของแปลงแล้วตีได้กับไฮวะ
แบบไอหมอกเต้าที่อยู่ได้ก็พอถ้าถ้าเราทำของดีมันจะดีกับลูกค้าและจะดีกับตัวเราด้วย
ของดีแต่ไม่แพงนะเจ้าที่นี่เลิศ
แล้วทีนี้เล็บเนี่ยที่มันจะต้องพักก็เพราะว่าช่างจะบางจะมาใช้เครื่องเจียไปเจียดูหน้าเล็บแล้วทำอย่างนึงก็คือเวลาที่ร้านที่แก่จะบอกให้ใช้น้ำยา
อันนี้เหมือนเคยหั่นนะร้านอื่นเขาเจ้าไปทำหลายที่เขาเจ้านี่สาวกแบบทำนี่ อันนี้คืออย่างงวงกลางอ่ะ
อันอันนี้เป็นเครื่องดูด ปกติแล้วอ่ะ
ร้านอื่นมาเคยหันอันนี้ก็แต่หรือว่าร้านอื่นก็จะมีหมดน่ะแต่ที่เคยไปทำมาเนี่ยมาเคยหันอันนี้มันเนี่ยงอะ
อาจจะมี ร้านอื่นมันจะมีทุกร้านแหละแต่ว่าบางร้านมันจะมีแค่เครื่องเล็กกับซูนที่สิบกว่าวัตต์สามสิบกว่าวัตต์แต่ตอนเนี้สองร้อยสามสิบวัตต์คือมันช่วยดูดฝุ่นเข้าไปได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
กันฝุ่นละออง
ใช่การฝุ่นละอองดีทั้งฉันและเธอเลยอย่าง
อ๋อดีกับฉันและเธอ
ใช่
เลิศโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
หนึ่ง
ข้าเจ้าชอบทุกสีชอบทุกแบบที่ไหนก็เหมือนกันนะเนาะแต่ร้านนี้มันดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นช่างซะเองทำเองดูแลเองทุกกระบวนการนั่นก็เจ้า
ขอบคุณ
เด่นมาทำเล่นก๊อปปี้น้อง
น้องบ่ทำปีน้องทำแล้วมือน้องเศร้าคลึ
เออมันดำอ่ะ
มาเป็นหยังมาต้องกลัวถ้าทำเล็บแล้วก็มาทำกับร้านนี่จะมือบดำเพราะว่าเจ้าของร้านอาจจะเป็นคนช่วยเลือกสีให้ถ้าทาแล้วอ่ะสีมันต้องช่วยขับมือให้สว่างถ้าทาแล้วอ่ะงามแต่สีแล้วมือยังดำอยู่แสดงว่าสีขนาดมันบาโอเคกับผิวเรา
ทำมันจะเศร้า
อ๋อเจ้า
แล้วเจ้าของร้านต้องเป็นคนช่วยดูสมมติว่าลูกค้าอยากได้สีเขียวแต่สีเขียวใส่แล้วมันมือดำมันก็อาจจะช่วยลูกค้าปรับโทนขึ้นลงสักหน้อยหนึ่งหรือเราต้องเพิ่มสีแบบ glitter ตัวไหนที่จะทำให้มือสว่างอย่างนี้ค่ะ
เจ้า
ช่วยได้หมดรับรองมือบดำ
โอเค เดี๋ยวดำมาดำเนาะ อันนี้ before นะเจ้า เดี๋ยวมาดู after มันจะเป็นอย่างไรพอเนาะ
นี่นะเจ้าโอ้พอยังครูไก่แก้วนะเป็นสีแดงนี่ครูไก่แก้วชัดๆเจ้า
สีสักวักเวก ค่ะ เดี๋ยวมาดูหลังทำกันแล้วกันนะเจ้า
เจ้า